สวัสดีครับ Teacher Pete เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตะลุยโจทย์เข้าม.4 ชุดที่ 1 กันนะครับสำหรับเอกสารประกอบการเรียนในครั้งนี้นะครับน้องๆสามารถดาวน์โหลดที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมมาดูข้อที่ 1 กันเลยนะค่าของมีค่าตรงกับข้อใดนะครับลบ1กำลัง0เนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะติดลบด้วยกำลัง0ก็มีค่าเป็น 1 นั่นเองแต่ลบข้างหน้าเนี่ยยังมีอยู่นะครับลบ1กำลัง0ก็เป็น 1 เช่นเคยนะครับ3กำลัง0ก็เป็น1นะครับลบอยู่ข้างหน้านี้นะในวงเล็บเนี่ยเจอกำลัง0ก็ตอบ1นั่นเองเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยโดนกำลัง0เข้าไปแต่ลบตัวนี้ไม่ได้โดนกำลัง0นะก็เลยอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะครับ หาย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 1ลบ1หาย1ลบ1หายตอบ0ตอบข้อที่1ไปเลย นะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูข้อที่2กันเลยนะครับสุ่มหยิบตัวอักษร1ตัวจากคำว่า คอมพิวเตอร์ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้สระเป็นเท่าไรสระภาษาอังกฤษนั้นได้แก่ A E I O U O มีอะไรไหม U E นะครับดังนั้นนะครับเข้าสู่เลยนะความน่า จะเป็น เราจะมีสูตรว่าเหตุการณ์ ที่ ต้องการส่วนด้วย เหตุการณ์ ทั้งหมด นะครับเดี๋ยว teacher จดไว้ข้างๆแล้วกันนะจะได้ไปจดในใช้ในชุดถัดไปด้วยนะครับใครมีสรุปสูตรก็ จดลงไปในสมุดสรุปสูตรได้เลยนะครับผมใครไม่มีก็ไปหาสรุป สมุดสรุปสูตรมาสักเล่มหนึ่งนะครับผมเอาไว้จดสรุปสูตรแล้วกันนะ teacher ไว้ข้างๆด้วยปึ๊บ จะได้ใช้ในอันถัดไปได้ด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับเหตุการณ์ที่ต้องการนั้นต้องการสระมีกี่ตัวนะ3ตัวจากทั้งหมดมีกี่ตัวเอ่ยนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับตอบข้อที่3ไปเลย นะครับผมถัดไปนะครับเราไปดูข้อที่3กันเลยนะครับเขาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยมนะครับ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะมีด้านยาว27อัตราส่วนของความยาว ต่อความกว้างเป็น9ต่อ5พื้นที่เป็นเท่าใดนี่พื้นที่สี่เหลี่ยมนี่เลย ปึ๊บเชื่อว่าสี่เหลี่ยมนี่ นะครับเขาให้ด้านยาวมาให้นะ27เดี๋ยวเราเข้าสู่พื้นที่สี่เหลี่ยมก่อนนะพื้นที่สี่เหลี่ยมมีสูตรว่ากว้าง คูณยาวแต่ข้อนี้เราจะเห็นว่าเรายังไม่รู้กว้างเลยเห็นไหมฮะ รู้แต่ยาวนั่นเองนะครับผมดังนั้นนะครับเราอาจจะ เทียบอัตราส่วนเนาะมาดูครับโจทย์ให้อะไรมาครับยาว ต่อขว้าง จะเป็น 9 ต่อ 5 แต่โจทย์ให้ด้านยาวมา 27 ดังนั้น teacher อาจจะต้องทำให้เป็น 27 นี่เอายาวเป็น 27 คูณ 3 ซ้ายคูณ 3 ขวาเนาะก็จะกลายเป็น 27 ต่อ 15 เห็นไหมครับตอนนี้เราได้ด้านกว้างมาแล้วเป็น 15 แทนตรงนี้เลยดังนั้นกว้างเป็น 27 ยาวเป็น 15 คิดเลขกันไปเลยนะครับผมไป 27 คูณ 15 5 7 35 ทด 3 เลย 5 2 10 บวก 3 เป็น 13 0 1 ตัว 7 1 7 2 1 2 บวกกันเลย 2 3 4 405 ตอบข้อที่ 3 นะครับผมต่อมานะครับเรามาดูข้อที่ 4 กันเลยนะครับจงหาค่าของ3แทนกำลัง2มุม30บวก4ส่วน3 cos กำลัง2 30ลบ sec กำลัง2 15 ไซน์กำลัง2 60โอ้โหเป็นการแทนค่าไซน์ cos แทนนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับจดตาม teacher นะเปิดสมุดสรุปสูตรขึ้นมาแล้วจดตามลงไปเลยแล้วกันนะครับจดว่าไซน์ cos ทำเป็นตารางแล้วกันนะแทนอันนี้มุม30 45 60เจอบ่อยเจอบ่อยนอกเหนือจากนี้ก็เจอนะครับแต่ไม่ค่อยบ่อยนะ1ส่วน2 root 2ส่วน2นะครับ root 3ส่วน2 root 3ส่วน2 root 2ส่วน2แล้วก็1ส่วน2แทนก็คือเอาไซน์หา cos มาหารกันนะเป็น1ส่วน root 3เป็น1แล้วก็เป็น root 3นั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมี sec ด้วยนะ ทีนี้เรามาดูนะครับส่วนกลับกันนะก็จะมี cosec ครับ เซตาก็จะเป็นส่วนกลับของไซน์เซตาต่อไปนะครับก็จะกลายเป็น sec เซตาเท่ากับ1ส่วน cos เซตาแล้วก็จะมี cot ครับ cot เซตาเท่ากับ1ส่วน tan เซตานั่นเองนะครับผมนี่จดลงไปเลยนะ ใครจดไม่ทันก็ stop วิดีโอไว้ก่อนเลยนะครับผม teacher จะมาใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมีอะไรบ้าง แทน30เป็นนี่เลยนะ1ส่วน root 3ทั้งหมดกำลัง2 cos 30ตรงไหนนะ cos 30คือ root 3ส่วน2กำลัง2ลบ1ส่วน2 sec 45 sec ส่วนกลับของ cos 45มีค่าเป็น root 2ส่วน2ดังนั้น sec 45เป็น2ส่วน root 2กลับด้านกัน กลับเสร็จเป็นส่วนกันนะครับผมลบ1ส่วน3ไซน์60ก็คือ root 3ส่วน2เนาะแล้วก็โดนยกกำลัง2เข้าไป นะครับผมดังนั้นนะครับกระจายกำลัง2ไปกลายเป็น1ส่วน3บวกด้วยนะครับ4ส่วน3กระจายกำลัง2ไปกลายเป็น3ส่วน4ลบด้วย1ส่วน2นะครับอันนี้ teacher กระจายกำลัง2ไปเนาะกลายเป็น4ส่วน root 2กำลัง2กลายเป็น2นั่นเองนะครับนี่กระจายกำลัง2ข้างบนกระจายกำลัง2ข้างล่างเนาะ root หายเลยนะครับ1ส่วน3กระจายกำลัง2ข้างบนกลายเป็น3กระจายกำลัง2ข้างล่างกลายเป็น4นั่นเองนะครับจากนั้นนะ teacher 3ตัดเลยได้1 3ตัดปั๊บปั๊บตัดหมดเลยเหลือ1เลยนะ อันนี้ตัดอีก2 2 4ตัดอีกเหลือลบ1ตัดอีกปึ๊บปึ๊บกลายเป็นลบ1ส่วน4นั่นเองนะครับผมนี่ตัด3หายปึ๊บเหลือ1 1ลบ1หายไปตอนนี้เหลือกลายเป็น1ลบ1ส่วน4ส่วนไม่เท่ากันเนาะเราก็เลยลบกันไม่ได้ ดังนั้น teacher อาจจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันส่วนเป็น1แล้วกันนะคูณ4ล่างคูณ4บน กลายเป็น4ส่วน4ลบ1ส่วน4เท่ากับ3ส่วน4นั่นเองนะครับตอบข้อที่2เลยนะสำหรับข้อนี้นะครับ ก็เราเนี่ยจะต้องรู้ไซน์คอแทนก่อนแล้วก็รู้ส่วนกลับด้วยจะได้แทนค่าให้ถูกต้องนั่นเองนะครับผมข้อที่5นะครับจากแผนภาพกล่องแสดงคะแนนสอบของนักเรียน60คนเป็นดังนี้นะครับ จงพิจารณาข้อใดผิดนั่นเองนะครับพิสัยนะครับพิสัยก็เกิดจากค่าสูงสุด นะครับค่าสูงสุดที่เชื่อเขียน x max แล้วกันนะ ลบค่าต่ำสุดคือ x min แล้วกันนะครับ x max คือ115 x min คือ25เนาะ แล้วก็ลบกันเลยนะครับได้เป็น90นั่นเองอันนี้ก็แสดงว่าถูกแล้วนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับข้อที่2นะครับมัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลางนี้ตรงกลางของข้อมูลนะอันนี้เขาเรียกว่า x min ค่าต่ำสุดอันนี้คอท้ายที่1คอท้ายที่2หรือมัธยฐานนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอท้ายที่3และอันนี้ก็จะเป็น x max ตรงกลางถูกแล้วนะครับ60นะ นักเรียนที่ได้คะแนนในช่วง 60-80 นี่ตรงนี้ ไม่ถึง1กล่องเลยนะไม่ถึงกล่องแค่ เกือบถึงแล้วกันนะ ก็น้อยกว่า15คนถูกแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละส่วนนั้นนะครับแบ่งออกมาเป็น4ส่วนเท่ากันเนาะ1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วนก็แบ่งออกมาเป็น60ส่วน4เท่ากับ15นั่นเองนะครับอันนี้ก็แบ่งเป็น15 15 15แล้วก็15ดังนั้นช่วงนี้ไม่เต็มกล่องก็น้อยกว่า15คนถูกแล้วนะครับผม ต่อไปข้อที่4นะครับ นักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า60นะครับมากกว่า60ก็คือไปทางขวาเนาะ มีจำนวนมากกว่านักเรียนที่ได้น้อยกว่า60ทางขวาคือทั้งหมดเลยนะครับ2ช่วงกล่อง ก็ช่วงกล่องละ15 2ช่วงก็เป็น30น้อยกว่า60ก็เป็นฝั่งซ้ายมือ2ช่วงกล่องก็เป็น30เช่นกันนะ15 15 30ก็ผิดนะครับต้องตอบว่า เท่ากับ60เหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้ผิดแน่นอน ต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่6กันเลยนะครับจากรูป x บวก y เป็นเท่าไหร่อันนี้เนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายเนาะ อันนี้จะเป็นด้านที่คล้ายกันนั่นเองเพราะว่าอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับ อันนี้คือมุมเนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นที่คล้ายกันเพราะอยู่ในเส้นเดียวกันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายกันเพราะว่าเหลืออีกเส้นเดียวแล้ว นะครับดังนั้นวิธีการทำนะให้เราเทียบเลยครับสามเหลี่ยมเล็ก ส่วนสามเหลี่ยมใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราเทียบในสิ่งที่ต้องการหาก่อนแล้วกันเทียบ x ก่อนแล้วกันเนาะ x ส่วน9นะรูปเล็ก x รูปใหญ่9แล้วก็รูปเล็กเป็น1รูปใหญ่เป็น3หารขึ้นไปเป็นคูณ ตัดเลยนะ x เลยกลายเป็น3นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมเล็ก ส่วนสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมเล็กก็คือจะเป็นแนวเฉียงนี้แล้วกันนะครับนี่เฉียงนี้ สามเหลี่ยมใหญ่ก็จะเป็นเฉียงฝั่งตรงข้ามนู้นเป็น7รูปใหญ่ก็เอาด้านแนวนี้แล้วกันแนวเฉียงเนาะเป็น1ต่อ3ดังนั้น7หารขึ้นไปเป็นคูณ ดังนั้นโจทย์บอกให้หา x บวก y นะฮะ3บวกด้วย7ส่วน3ไม่มีส่วนผสมเป็น1นะคูณ3นะครับผม9ส่วน3บวก7ส่วน3เท่ากับ16ส่วน3นั่นเองนะครับผมตอบข้อที่1ไปเลย นะครับก็สำหรับข้อนี้นะให้เราเทียบสามเหลี่ยมรูปเล็กกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ นะครับรูปเล็กก็จะเป็น x ส่วน9 1ส่วน3ตามลำดับนะครับผมต่อไปนะเรามาดูข้อที่7กันเลยนะครับ เขาบอกว่านำรูปเหล็กทรงกลมตันใส่ลงแก้ว ที่มีรัศมีนะแก้วทรงกระบอกนะครับลูกเหล็กจมมิดปรากฏว่าน้ำสูงขึ้น7เซนปริมาตรลูกเหล็กเป็นเท่าไหร่ ก็ปริมาตรที่ใส่ลงไปเท่ากับปริมาตรที่เพิ่มขึ้นนั่นเองเขียนลงไปครับ ปริมาตร ที่ ใส่ ลงไป เท่ากับปริมาตร น้ำ ที่ เพิ่ม ขึ้นนั่นเองนะครับผม ใส่อะไรลงไปครับลูกเหล็กนะเขียนลงไปเลยปริมาตร ลูกเหล็ก ปริมาตรที่เพิ่มขึ้นนั้นจะเป็นปริมาตรของ ทรงกระบอกนั่นเองนะครับนี่ปริมาตรทรงกระบอกจะเพิ่มขึ้นตรงนี้ปึ๊บ ปริมาตรน้ำเพิ่มขึ้นปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่เพิ่มขึ้น7เซนนะ ปริมาตรทรงกระบอกมีสูตรว่าพาย r กำลัง2 h นั่นเองนะครับพาย22ส่วน7เนาะ r รัศมีทรงกระบอกเขาบอกว่าให้มาเป็น15คูณ15ปริมาตรความสูงที่เพิ่มขึ้นนั้นก็คือ7เซนติเมตรนะครับ teacher ก็ตัดเลยปึ๊บปั๊บ นะครับผม15 15เป็น225อ่ะคราวนี้เราคูณเลขกันไปเลยนะครับ225คูณ22เนาะ5 2 10ทด1เลย2 2 4 1เป็น5 2 2 4 0 2 5 10ทด1เลย4 1เป็น5 2 2 4บวกกันเลย0 5 9 4 4,950นั่นเองนะครับข้อนี้นะก็ตอบข้อที่4เลย นะครับผม ข้อที่8นะครับคำตอบของอสมการตรงกับข้อใดนะสำหรับข้อนี้นะครับเดี๋ยวเรากระจาย3เข้าไปในวงเล็บเนาะกลายเป็น9ลบ 6x นะครับ 6x ตรงนี้ปุ๊บ จะไป2ตัวเนาะมากกว่าเท่ากับก็จะลบ2เข้าไปนะครับกลายเป็นลบเนี่ยกลายเป็นลบ6จะลบเข้าไปด้วยนะอันนี้กลายเป็นลบลบกลายเป็นบวก 2x นะครับลบ 5x นะ มากกว่าเท่ากับนะครับ9ลบ 6x ลบ6อันนี้ลบ 3x นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราย้าย x เนี่ยไปอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วกันนะลบ3บวก3ฝั่งนู้น9ไม่มีเครื่องหมายข้างหน้าย้ายไปเป็นลบฝั่งนี้ไม่มีเครื่องหมายนะเป็นเครื่องหมายบวกย้ายไปลบเลย กลายเป็นลบ 3x นะครับผมเท่ากับลบ15เนาะ ทีนี้นะครับคูณอยู่ย้ายไปเป็นหารอย่างนี้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะเวลาย้ายเครื่องหมายลบไปหารเนี่ยเครื่องหมายสมการก็จะต้อง ตรงกันข้ามอย่างนี้เลยนะครับ x เลยน้อยกว่าเท่ากับ5อย่าลืมนะครับคูณติดลบอยู่ย้ายไปเป็นหารเนี่ยเครื่องหมายสมการก็จะ ตรงข้ามนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็ตอบข้อที่3เลย นะครับผมข้อที่9นะครับให้ a เป็นจำนวนจริงถ้ากราฟ ผ่านจุดลบ2ลบ4แล้วข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง นะครับนี่อันนี้คือค่า x นะตัวอยู่ข้างหน้า ข้างหลังคือค่า y นะตัวที่อยู่ข้างหลังดังนั้นนะครับให้เราแทนค่านะครับ แทนค่า x เท่ากับลบ2 y เท่ากับลบ4ลงใน สมการนั่นเองนะครับก็จะกลายเป็น y เท่ากับลบ4เนาะ a x ก็คือลบ2กำลัง2ลบด้วยวงเล็บเปิด 2a a ไม่รู้นะบวก3นะครับ x คือลบ2แล้วก็ลบอีก10นั่นเองนะครับอันนี้กลายเป็นลบ4นะครับอันนี้กลายเป็น 4a อันนี้นะรวมกันนะครับลบเจอลบกลายเป็นบวกนะบวก2วงเล็บเปิด 2a บวก3ลบ10นะครับ เดี๋ยวเราจะหา a เนาะอันนี้กลายเป็น 4a นะครับกระจาย2ออกไปกลายเป็น 4a บวก6ลบ10ครับ ตรงนี้นะครับกลายเป็นลบ4นะครับเท่ากับ 8a ลบ4นั่นเองนะครับ ลบย้ายบวกฝั่งขวาเลยเนาะแก้สมการนะครับแล้วก็กลายเป็น0เนาะ0เท่ากับ 8a ทีนี้คูณอยู่ย้ายไปเป็น หารเลย a เลยกลายเป็น0นั่นเองนะครับ เมื่อ a เป็น0แล้วนะครับเรา a ที่ได้กลับไปแทนในสมการเนาะก็จะกลายเป็น y เท่ากับ0คูณ x ก็ได้0นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นลบ2คูณ0บวก 3x ลบ10นะครับผม อันนี้นะ0บวกลบ3ก็จะกลายเป็นลบ 3x นะเพราะว่ามีลบอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับผม ลบ10อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกราฟสมการแบบเส้นตรงนั่นเอง เหตุผลเพราะว่า x กำลัง1แล้วก็ y กำลัง1นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่10กันเลยนะครับ โจทย์ให้กำลัง2มานะแต่โจทย์บอกให้หากำลัง3นี้ วิธีการนะครับให้เรานะครับใส่รูททั้งสองข้างก่อนเลยนะ ใส่รูทสองข้างปุ๊บฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นรูท5ฝั่งซ้ายกำลัง2ก็จะหายไป จากนั้นบอกให้หากำลัง3ใช่ไหมเราก็เข้าสู่เลยนะครับ จับมาทั้งหมดกำลัง3ทั้ง2ข้างอย่างนี้เลย นะครับผมจากนั้นเข้าสู่เลยนะหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง3นะครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง3จะมีสูตรว่า หน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2บวกหลังกำลัง3นั่นเองนะครับอันนี้ต้องจำไปนะอันนี้ก็ใช้อยู่นะครับใช้ได้บ้างแต่ไม่ค่อยเยอะมาก นะครับ ทีนี้นะครับ teacher ก็จะกำลัง3ไปเลยหน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้า หลังกำลัง2แล้วก็บวกด้วย หลังกำลัง3นั่นเองนะครับอันนี้กระจายกำลัง3ไปก็กลายเป็น5 รูท5นั่นเองนะครับนี่รูท5คูณกัน3ทีเนาะรูท5คูณรูท5ได้5แล้วก็เป็นรูท5นะครับ คราวนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บกลายเป็น 3x ครับ อันนี้กำลัง2ให้แม่ตัดไปตัวหนึ่งปั๊บกลายเป็น3ส่วน x ครับอันนี้กลายเป็น1ส่วน x กำลัง3เนาะให้เรากระจายกำลัง3ไปในวงเล็บเนาะ1กำลัง3ได้3ข้างล่างนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ดึงตัวร่วมนะเห็นว่ามี3เหมือนกันใช่ไหม teacher ดึงมาข้างนอกกลายเป็น x บวกด้วย1ส่วน x นะครับ บวกด้วย1ส่วน x กำลัง3เท่ากับ5รูท5นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับผม x บวก1ส่วน x นั้นนะครับนี่ได้มาละเอามาจากโจทย์นะใส่รูท2ข้าง นะครับมี3ข้างหน้าด้วยนะกลายเป็น รูท5บวกด้วย1ส่วน x กำลัง3เท่ากับ5รูท5เนาะ ดังนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยก็ย้ายข้างไปเป็นลบเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3เท่ากับ2รูท5นั่นเองนะครับข้อนี้นะก็ได้คำตอบละตอบข้อที่4เลยนะครับก็ถอดรูทก่อนเนาะสองข้างปุ๊บยกกำลัง3จัดรูปดึงตัวร่วมแทนค่าจบเลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูข้อ11กันเลยนะครับ ก็หา a กำลัง 2 bc เท่าไหร่ใช่ไหมให้เรานะจัดรูปให้เป็นแบบนี้ให้ได้ อ่ะ ตัวแรกเนี่ยอันนี้เนี่ยทำเป็นจำนวนค้าก่อนเพราะได้เป็นเศษเกินใช่ไหมครับอ่ะก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย17 1 17 17ขาดอีกเท่าไหร่เอ่ยขาดอีก6จำนวนค้าเนี่ยสามารถแยกมาเป็นเศษส่วนได้อย่างนี้นะ จากนั้นข้างบนบอกว่าเป็นเลข1ใช่ไหมให้เรานะครับ ตบ6ลงมาอย่างนี้ ถ้าตบ6มาเนี่ยตรงนี้จะเป็นเลข1ละข้างบนเห็นไหม ตบมาข้างล่างปุ๊บอย่างนี้เลย จากนั้นเนี่ยเป็นจำนวนค้าอีกรอบนะอ่ะเราแยกมาเป็นจำนวนค้าเลย6ไป17 6 2 12เหลือเศษ5อ่ะแยกมาอีก1บวกด้วย1ส่วนด้วย2บวกด้วย5ส่วน6เห็นไหมครับตรงนี้ได้ a แล้วเห็นปะ จากนั้นตรงนี้เป็นเลข1อีกแล้วใช่ไหมให้เรานะครับ กลับเศษเป็นส่วนต่อเลยนะอันนี้ก็จะกลายเป็น2บวกด้วย1ส่วนด้วย5 6นี่ตบ5มาปุ๊บ ส่วน5นั่นเองนะครับจากนั้นก็กลายเป็น1บวกด้วย1ส่วนด้วย2บวกด้วย1ส่วนด้วย5อะไรได้6ก็เป็น5 1 5เหลือเศษอีก1นั่นเองนะครับนี่ได้ b ละเดี๋ยวเราแยกออกมาเนาะกลายเป็น1บวกด้วย1ส่วนด้วย2บวกด้วย1ส่วนด้วย1บวกด้วย1ส่วน5นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้เราก็ได้ a b แล้วก็ c แล้วนั่นเองนะอันนี้ a b แล้วก็ c ตามลำดับเห็นไหมเหมือนโจทย์เลยนะครับแทนค่าเลย a กำลัง2ก็จะกลายเป็น2กำลัง2คูณกับ b ครับ แล้วก็คูณกับ c ครับผม ก็จะกลายเป็น20นั่นเองนะครับข้อนี้นะครับก็ตอบข้อที่2เลย นะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่12กันเลยนะครับจากสมการ แล้ว x มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็แก้สมการปกติเนาะคณิตศาสตร์ก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะเดี๋ยว teacher ก็ เปิดวงเล็บออกเลยนะครับจากนั้นก็จะลบ3ไปวงเล็บเลยนะกระจาย2ตัวนะกลายเป็นลบ 3x ลบ3อย่างนี้นะเท่ากับลบอันนี้เดี๋ยวเรากระจายเข้าไปในวงเล็บเลยนะกลายเป็นลบ 16x 8 6 48 เลยนะครับจากนั้นนะจัดรูปเลยนะอันนี้รวมกันกลายเป็นลบ 2x อันนี้รวมกันกลายเป็นลบ1นะครับลบ 16x ลบ48จากนั้นนะกระจาย5ไปในวงเล็บเลยกลายเป็นลบ 10x ลบ5เท่ากับลบ 16x ลบ48จากนั้นนะครับลบย้ายบวกฝั่งนู้นเนาะ x ไปอยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนกันเนาะ บวก 16x จากนั้น5ย้ายไปบวกฝั่งนู้นเนาะลบย้ายไปบวกนะเนี่ยลบอยู่ข้างหน้าตัวเลขหรือตัวแปรเสมอนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมกลายเป็น 6x นะครับฝั่งนี้กลายเป็นลบ43คูณอยู่ย้ายมาเป็น หารนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็ตอบข้อที่4ได้เลยนะครับผมก็กระจายเปิดเล็บออกเนาะกระจายตัวเลขเข้าไป นะครับผม